สวัสดีครับ พ้อกันอีกครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม มื้อนี้เฮ็ดน้ำตกเนื้อครับ นี่ก่อนอื่นเฮามาย่างเนื้อก่อนเลยครับผม ไอ้บางหันนี่ผมก็เพิ่งมาข้าวแล้วครับ อ้อย นึ่งข้าวแล้วครับผม เหลืองอำลำเลยครับ หอม ผมว่าน่าจะได้ที่แล้วนะครับ มีเรียมแร เฮิมๆ ภาษาชาวบ้านเฮาเอิ้นเฮิมๆ นะครับ เฮิมๆ ก็จะได้หอมๆ นะครับ อุ้ย นี่นะครับ เฮาก็มาซอยๆ ครับผม มีหัวหอมครับ บักพริก อันนี้ก็หอมรวมเบิดครับผม เอ้ย หอมๆ ครับ บ่สุกแฮงครับ เฮิมๆ สามตอนนะพี่น้อง เฮ็ดสามตอน กินสองคนครับ นี่ เนื้อที่เฮาซอยเฮาก็มาเอาเข้าหม้อครับ เดี๋ยวก็ปรุงกันครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเพี้ยนะครับ นี่ก็เอิ้นเพี้ยงัวครับ เพี้ยงัว นี่ การลาบการหยังเฮาต้องใส่เพี้ยครับ หรือว่าแจ่วขมๆ นี่เฮาใส่เพี้ยเพื่อให้มันหอมนะครับ เฮ็ดกินแลงน้องยามมื้อคืนก็หลายแน่นะครับ
เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง
นี่นะครับ พอเฮาใส่แล้ว ใส่เพี้ยแล้ว เฮาก็เอาใส่น้ำหน่อยๆ ครับ เฮาก็มาอูครับ นี่เขาเอิ้นอูครับ อูค้างนะครับผม ค้างจนกว่าน้ำจะฟดนะครับ เพื่อให้เพี้ยมันสุกนะครับ เพี้ยที่เฮาเทไปเมื่อหันนี่นะครับ นี่นะครับผม ว่าเฮาอูไปคราวหนึ่งมันก็ฟดแบบนี้นะครับผม นี่คือน้ำตกครับผม นี่คือน้ำที่เฮาว่าเฮ็ดน้ำตกนะครับผม หอมๆ เลยครับ โอเคครับ ไปกันครับ นี่นะครับ เฮามา เฮาก็มาปรุงต่อได้ครับผม นี่ ผักบ่มีนะครับ ได้ใส่ใบบักกูดแทนนะครับผม ว่าสิไปซื้อผักกะร้านผักปิดนะครับ พริกไปครับผม
คุณค่ะคือชาวบ้านก็จะเอาข้าวเอาน้ำอะไรมาให้
ต่อไปผงชูรสนะครับผงปรุงรสนะครับ
แล้วน้องก็เนี่ยปูผ้านอนอยู่ตรงใต้สะพานข้ามแยกจตุรทิศแบบเนี้ย
นี่ใส่หลายแซ่บหลายครับ
เขาก็เลยเป็นห่วงกันว่าน้องเป็นผู้หญิง แล้วหน้าตาดีทำไมมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เพจเนี่ยได้รับข้อมูลนี้ ปรากฏว่ามีคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาน้องเขาบอก
ต่อไปข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วนี่คือการเฮ็ดให้หอมนะ นี่ใส่ไป1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปน้ำปลาครับ นี่ไผมักกินเค็มก็ แซ่บๆครับน้ำปลาผงชูรสนี่ของแท้ครับ ต่อไปกับผักครับนี่คือบ่มีผักหอมนะครับได้ใส่ใบมะกรูดแทนนะครับ ถึงเวลาคนครับ
ผู้ซอยผักหอมบัวอยู่มันไปใส่ ถ้าเนื้อติดมันมันสิแซ่บแห้ง
มันมีแต่เนื้อมันเป็นเนื้อลาบนะ
มันเป็นเนื้อละ
เดี๋ยวเราบอก
นะชิมก่อน เข้ม
เรียบร้อยครับมื้อนี้หน้าตาคือน้ำตกนะครับผมนี่น้ำตกเนื้อครับ
ตกเนื้อ
น้ำตกเนื้อนะครับ แซ่บครับ ขอบคุณครับผมลุยต่อ